ว่าคุ้มครับกับกระบะนาวาร่านะครับเข้ามาใหม่ สี่ ประตูเกียร์ออโต้รถงานนะครับเป็นรถงานประวัติศูนย์แท้นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเช็คระยะไม่มีขาดบอกบอกเลยนะว่ากระบะเดิมๆหล่อๆนะครับออกใหม่ เก้าแสน กว่านะครับเป็นรถกระบะที่คุ้มที่สุดนะครับไปหาค่ายอื่นอาจจะได้แค่กระบะแคบนะครับธรรมดานะครับแต่ถ้ามาหาเป้นะครับวันนี้ได้นาวาร่าสี่ประตูนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับตัว อี แอล ด้วยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังฟังก์ชันโคตรครบนะครับสเปครถนะครับราคาหลักล้านเลยนะครับแต่ขายอยู่แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคุ้มแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับสี่ประตูออโต้บอกเลยว่าอยากอยากให้ได้ไปใช้รถเพิ่งเข้ามานะครับมีมาสามคันนะครับเมื่อคืนถ่ายไปคลิปหนึ่งลูกค้าโทรจองเลยนะครับวันนี้จะถ่ายอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าไม่นานติดจองแน่นอนนะครับราคาสวยราคาถูกราคาดีนะครับ ได้สี่ประตูออโต้นะครับ ถ้าเป็นค่ายอื่นนะนู่นเขาขายกัน ห้าแสน กว่านะครับเนี่ยสี่ประตูออโต้เนี่ยคันนี้ขายแล้วห้ากว่านะครับนี่เจอสี่กว่านะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ จะสดก็ได้นะครับจะผ่อนก็ได้ได้หมดเลยนะครับเงินสดเงินผ่อนได้ซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วไทย วิ่งเส้นถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตื่นเต้นมากเขาบอกเลยครับเขาบอกว่าคันนี้นะครับหายากนานๆจะมีทีนะครับเพราะมาทีไรครับติดจองเรียบเลยนะครับติดจองเรียบเลยนะครับรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดครับบอกเลยนะรถสไลด์มีส่งนะครับทั่วไทยนะครับไฟแนนซ์วิ่งเส้นถึงหน้าบ้านจะซื้อสดก็ได้ครับมีเล่มพร้อมโอนมีหลักฐานการโอนการซื้อทุกอย่างนะครับก็วันนี้ใครสนใจรีบทักหาโทรหาเป้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับมาดูกันนาวาร่าปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เกียร์ออโต้นะครับ มีสามคันไมล์หลักหมื่นนะครับย้ำว่าเป็นไมล์หลักหมื่นทุกคันเลยนะครับไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น โคตรน้อยเดี๋ยวมาดูสภาพกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่ไฟหน้านะครับไม่ซ้ำใครนะครับเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime แล้วก็รมดำด้านในให้ครบนะครับ กระจังหน้าโครเมียมสวยฝากระโปรงเดิมสีสันผิวพรรณรถเดิมๆนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยสเปคดีมากนะครับสเปคคุ้มเกินราคานะแม็กขอบสิบแปดยางนะครับตัวนี้ขนาด สองหกห้าทับหกสิบ ครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับก็เหมือนรถเป้เลยนะครับแต่เป้ของเป้จะเป็นแคปนะ ของเป้ก็เป็นแคปนะครับของเป้เป็นแคปปีสิบเก้านะอันนี้ได้สี่ประตูนะครับถือว่าคุ้มกว่านะ มาเป็นสายเดียวกันครับมาเป็นสายครอบครัวเดียวกันนาวาร่าเหมือนกันนะมาเลยนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับเป้ยังใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ กระจกหน้าของเดิมนิสสันครับภาษีพรบไม่มีขาดกระจกรอบคันนี่ของเดิมกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนี่ตัวนี้ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับฟิล์มกรองแสงรอบคันติดมาให้ครบขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหัวจับได้เป็นโครเมียมครับพร้อมกับตัวปุ่มล็อกรถ keyless มีให้ครบเหมือนกันนะครับ และดูนะด้านในใหม่กริบเลยนะครับ คอนโซลสีดำนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับได้เป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้นะได้เกียร์ออโต้ครับจอทัชสกรีนกล้องถอยครบนะครับ แอร์แบ็กมีครบเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆสภาพเดิมสภาพสวยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับนี่เดิมๆนะเสาบีเสาซีหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ เล่มมีให้นะครับพร้อมโอนนะนี่เล่มมีนะครับรถมาจากที่ไหนที่เขาบอกได้เลยนะครับนี่ภาษีพรบยังอยู่ครบเลย นะ บุ๊กก็อยู่ครบนะครับนี่บุ๊กก็มี นะครับ เล่มนะครับนี่มาจากตัววิสนะครับวิสคาเรนนี่เห็นไหมมีครบทุกอย่างครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับเพราะ <coughs> ขออภัยครับผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพัน นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตและอาชีพของลูกค้านะครับว่าสกอร์อะไรนะ เบาะหนังด้านหลังสภาพยังเนี้ยบยังใหม่ครับดูดิครับแล้วมีแอร์หลังให้ครบเลยแอร์หลังมีครบ นะครับ เบาะยกดูที่ฝั่งนี้นะครับนี่ดูตัวถังเลยเดิมๆนะครับย้ำว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับตัวถังเดิมเห็นไหมมีสามคันนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนลงคลิปปุ๊บลูกค้าจองปั๊บเลยนะครับลงคลิปปุ๊บลูกค้าติดก็คือจองเลยนะครับ โทรมาจองเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับแคลิเบอร์คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับกล้องถอยมีครบมีพร้อม นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยก็มีให้ครบครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับกล้องครบนะครับ กล้องมีให้ครบนะ แม็กไลเนอร์ยังใหม่ยังกิฟสภาพใหม่เนี้ยบเลยนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิม เดิม นะครับ สนใจนะครับโทรหาเป้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับท่อเดิมช่วงล่างเดิมลูกลูกหมากเดิม นะครับอ่าสนใจจับจองได้เลยนะครับรถสวยนะครับยังบนรถสวยมากนะครับกันศาสตร์มีให้ครบหลังโครงหลังคาเดิมนะครับนี่ของตัวของแต่งนี้ได้เลยบอกกันได้คุยกันได้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับแผ่นเพจอยู่ครบครับนี่แผ่นเพจเลขเฟรมเลขเครื่องอยู่ครบทุกอย่างนะครับนี่ต้องเดิมแบบนี้นะ เสา บี เสา ซี เดิมนะครับนี่เดิมเดิม เห็นไหมลมยางก็เติมเป็นลมไนโตรเจนนะครับสามห้า สามห้านะครับหน้าสามห้าหลังสามห้าประตูไม่มีแกะไม่มีไขดูเลยครับ เดิมพอไหมครับสวยพอไหมแบบนี้นะครับ มายกดูด้านหลังซินะครับ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้ครบนะครับ แอร์หลังมีพร้อมนะอ่ะใครที่สนใจนะครับห้ามพลาดนะคลิปนี้บอกเลยว่าคุ้มมากคันนี้นะสวยจริงนะครับสวยจริงสวยจังนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยซีลเดิมฝาเดิมนะครับประตูประตูเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับเอ้า ทำสัญญาถึงหน้าบ้านฟรีนะครับไปนะครับแถมให้ครับประกันเครื่องเกียร์ฟรีหนึ่งปีซ่อมศูนย์ด้วยนะครับ เหยียบเบรกกด push start ก่อนนะครับ มา ซ้ายดูนะครับกุญแจแท้สองดอกนะครับดอกแท้สองดอกแบบนี้เป้มีให้นะครับนี่ดอกแท้สองดอกนะครับ push start ได้มาครบๆนะครับ ได้ push start นะสเปครถหลักล้านนะครับ ฟังก์ชันนะกล้องหน้านะติดมาให้แถมมาให้แล้วครบนะครับ แล้วก็ตัว นี้จะเป็นตัวเรียกว่ากล้องมองหลังเนาะมีให้ครบเหมือนกันนะครับกล้องมองหลังมีให้ครบบลูทูธบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีครบคาเมล่าดูนะนี่เห็นไหม กล้องหน้ากล้อง สาม ดี ซ้ายขวามีครบเหมือนกัน นะครับบอกองศาการเลี้ยวหน้าให้ด้วยเห็นไหมครับ และดูนะเข้าเกียร์ถอยหลังปึ๊บนะครับบอกองศาการเลี้ยวหลังให้อีกนะครับ ครบเครื่องนะครับนี่ครบเลยนะ คุ้มมากครับออกใหม่ เก้าแสน กว่าวันนี้เหลือแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทโคตรคุ้มนะครับ เกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้เห็นไหมเกียร์ถอยมีครบเกียร์หน้าทุกอย่างพร้อมครบหมดเลยนะครับครบทุกอย่างนะครับสเปครถราคาหลักล้านอ่ะเอาง่ายๆนะครับนี่ cruise control ยังมีให้แบบนี้นะครับและไมล์นะดูเลยไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับโคตรน้อยนะครับไมล์โคตรน้อยนะครับเป้เห็นคลิปเห็นรถแล้วว่าว้าวมากนะครับ คืออยากให้ได้ไปใช้กันเลยอ่ะไว้ง่ายนะครับอยากให้ได้ไปใช้กันนะครับ ถ้าเป้ไม่มีรถนะเป้บอกเลยว่าถ้าผ่อนไหวเป้เอาแล้วนะ ผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย แปดพัน แค่นี้นะครับ คุ้มมากนะครับ เกียร์ก็เกียร์ออโต้ขับง่ายได้เบาะหนังด้วยนะครับคุ้มๆเลยสนใจโทรหาเป้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับไปจะไปดูห้องเครื่องกันนะครับเป็นยังไงนะไปดูนะครับห้องเครื่องสภาพยังไม่ล้างเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ด้านหน้านะครับเห็นไหมเวลาสตาร์ทจะมีไฟ daytime ให้แบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับ รถสวยมากงามๆเลย เครื่องเดิมสภาพสวยงามครับนี่ Nissan Navara นะเครื่องทนเครื่องถึกนะครับและแรงด้วยหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับ อัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรนะครับถึง สิบหก นะ รถสวยครับคานงคานหน้าสภาพเดิมไฟหน้าของเดิมแซนเล่นะครับแก้มซ้ายขวาเดิมไม่มีโดนไม่มีชนนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส เดิมนะครับฝาเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับจองให้ทันนะครับบอกเลยว่าจองให้ทันนะครับตัวนี้เป็นตัว ถนนกันความร้อนแบบใยแก้วนะครับสวยมากนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับหัวน็อตเดิม นะหัวน็อตเดิมนะครับกรองโซล่าน้ำมันเบรกนะครับกรองอากาศเดิมๆคานงคานหน้าเดิมหมดเลยนะครับ รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับอยากได้ไปใช้กันบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ถ้าเป้ไม่ติดว่าผ่อนรถอีกคันหนึ่งอยู่นะเป้ซื้อใช้แล้วนะครับเขาบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับเป้ก็นาวาร่านะนาวาร่านะครับรถสวยเหมือนกันของเป้ได้เกียร์กระปุกนะอยากได้เกียร์ออโต้แล้วนะบอกเลยว่าขับง่ายกว่าเยอะเลยนะครับขับง่ายกว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับใครหาอยู่นะสี่ประตูออโต้โคตรคุ้มคันนี้นะครับ และราคานะออกใหม่ เก้าแสน กว่าวันนี้เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ดอกเบี้ยนะครับสี่ประตูรถปีสิบเก้าอ่ะมันถูกเหมือนรถเก๋งเลยนะดอกเบี้ยรถกระบะกับรถเก๋งดอกเบี้ยเดียวกันนะครับ ดังนั้นครับใครหารถกระบะนะครับราคาดอกเบี้ยถูกนะราคาถูกไม่พอดอกเบี้ยถูกเหมือนรถเก๋งนะครับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ถูก คุ้มนะครับฟังก์ชันหลักล้านรถขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าหมื่น ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย สนใจโทรหาเป้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ติดต่อหาเป้เลยครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับเป้อยู่ที่เพชรยนต์นะครับรถสวยๆแบบนี้อยากได้กระบะสวยคุ้มของแถมครบเยอะที่สุดคุ้มที่สุดดีที่สุดครับติดต่อหาเป้เลยนะครับอยู่ที่เพชรยนต์ครับ เสรีไทยหกสิบแปดกับตัวเสรีไทยกับสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับเราเปิดทั้งหมดสามสาขาแล้วนะเพิ่มมาแล้วนะครับรถสี่ร้อยกว่าคันนะครับคัดเกรดคุณภาพให้พร้อมอย่างคันนี้ตรวจตรวจรถให้ด้วยนะครับสองร้อยกว่ารายการมีใบเซอร์ให้พร้อมนะครับสวยครบเครื่องแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามและทักหาโทรหาเป้นะครับเป้รอรับสายอยู่นะครับพร้อมโปรของแถมให้เพียบเลยนะครับผมสวัสดีครับ